ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมในกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับผมที่รับโค้ดตาอัญเชิญ skin ได้นั่นเองนะครับว่ามันทำแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือหลงเข้ามาเนาะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยเนาะแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนก็ลงไว้หลายคลิปเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้เนาะผมก็จะมาสอนนะครับผมวิธีการรับโค้ดตาอัญเชิญ skin ระดับ limited สีส้มนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand แล้วนั่นเองนะครับผมนะ GM เขาก็นี่เลยนะครับผมนะเป็นกิจกรรมรับ skin ฟรี skin 100% นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เนาะก็ครั้งที่แล้วนะครับผมนะก็มีการรับไปเหมือนกันเนาะแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมจะแจกโค้ดที่ผมทำการสมัครด้วยนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าครั้งนี้นะครับอาจจะแจกไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่าผมได้ทำการสมัครไปหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนะก็คือแบบมีแอปธนาคารนี้หมดเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบไม่เคยมีนะครับแล้วเราสมัครไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่เสียอะไรเลยทุกคนนะไม่ต้องเป็นต้องแบบเติมเงินหรืออะไรเลยนะครับแค่เราสมัครเราก็ได้โค้ดอันตาอัญเชิญ skin แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะกันนะครับผมว่ามันทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับโอเคครับนะส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนแล้วกันนะครับส่วนวิธีการสมัครเนาะเดี๋ยวผมค่อยไปอัปเดตให้เพื่อนฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันทำแบบไหนเนาะอันนี้ก็คือรับ skin ฟรี 100% นั่นเองนะครับผมนะก็โหลดแอปธนาคารกรุงเทพได้เลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าใหม่นะครับผมนะโค้ดนี้เนาะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับลูกค้าใหม่กับลูกค้าปัจจุบันนะครับซึ่งลูกค้าใหม่เนี่ยทุกคนนะมันจะสามารถรับ ตาอัญเชิญ skin ทันทีได้นะทุกคนนะจำกัดสิทธิ์นะครับในการรับของรางวัล1สิทธิ์ต่อคนนะครับมีทั้งหมด 10,000 นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะกล่อง skin จากธนาคารนะครับกรุงเทพได้ทันทีเมนู reward นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับเมื่อลูกค้าได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับในวันที่ 11 กันยานั่นเองนะครับนะส่วนนะครับวันนะสำหรับลูกค้า ปัจจุบันนะครับที่ตอนนี้เรามีธนาคารกรุงเทพอยู่นะว่ากล่องนี้นะครับผมนะเป็นกล่องลุ้นนะไม่ใช่กล่อง skin 100%นะครับแต่ว่าของรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับมีอีโมจิมีเพชรมีชิ้นส่วน rune แล้วก็มีตาอัญเชิญ skin นะครับมีซิลมีแวนแล้วก็มีนาตายานั่นเองนะครับโอเคครับผมนะส่วนขั้นตอนการรับของรางวัลนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนก่อนเนาะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนการรับของรางวัลนะครับผมนะสำหรับลูกค้าใหม่เนาะก็ให้ทำการ login นะครับเสร็จแล้วนะครับกดรับโค้ดนะครับที่นี้เลยนะครับผมนั้นจะเขียนว่า reward นั่นเองนะครับผมนั้นเสร็จแล้วเนาะมันจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมรับฟรี skin 100% นะครับนำโค้ดที่ได้นะครับไปกรอกภายในเกม ROV นะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับโดยของรางวัลนะครับจะเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมายโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับนี่อย่างที่ผมบอกเนาะต้องทำการ เติมเงินนะครับผมนะที่เว็บไซต์เติมเกม .com ก่อนนะครับผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ1ครั้งนะครับพอเสร็จแล้วเนาะเราก็มากดรับโค้ดได้เหมือนกันนะครับผมนะเป็นกล่องสมบัติจากธนาคารกรุงเทพนะครับที่แบนเนอร์ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับนะแล้วก็นำโค้ดนะครับไปใส่ในเกมได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่า2อย่างแบบนี้ต้องบอกก่อนเนาะลูกค้าใหม่เนี่ยจะได้ตาอัญเชิญ skin 100% นะครับแต่ลูกค้าปัจจุบันที่ มีธนาคารไปแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นกล่องลุ้น skin นั่นเองนะครับผมนะขั้นตอนการรับโค้ดนะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะเลือกเมนู reward นะครับผมนะเลือกแบนเนอร์แคมเปญ ROV ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดแลกรับสิทธิ์ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็กดยืนยันเนาะตอนนี้นะครับ GM นะครับก็จะส่งโค้ดมาให้เรานะครับเป็นรูปแบบแบบนี้นะแต่โค้ดนี้เป็นของปลอมนะที่เขาทำตัวอย่างขึ้นมานะครับแต่ว่าโค้ดจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเราสามารถนำไปใส่กรอกรหัสได้เลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็นโค้ด ฟรี 100% นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับส่วนขั้นตอนการสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยไปกันเลยครับ โอเคนะครับนะพอเพื่อนๆโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบัญชีใหม่นั่นเองนะครับแล้วทำการกดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะจนไปถึงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาแล้วกันนะครับก็คือตอนนี้นะครับผมได้ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดผมทำไปเนาะมันก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับก็กดไปเรื่อยนะครับผมนะจนถึงหน้านี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือให้เราทำนะครับสแกนนะครับผมนะสแกนของบัตรประชาชนของเราไปนั่นเองนะครับพอสแกนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะจะให้นะครับเราใส่ข้อมูลต่างๆนั่นเองนะครับผมนะที่จะเป็นพวกชื่อนะครับผมนะหลังบัตรนะครับผมวันหมดอายุแล้วก็วันออกบัตรวันสิ้นสุดบัตรอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วเราก็กดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับพอเสร็จแล้วนะครับผมนะเขาจะให้ยืนยันนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเราไม่ใช่พลเมืองจากอเมริกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับใส่เบอร์นะครับผมนะเป็นเบอร์โทรของเราเนาะเพื่อให้รหัสนะครับผมนะ OTP อะไรเงี้ยทุกคนส่งมาให้เราได้นะครับเป็นหมายเลขยืนยันนั่นเองนะครับเสร็จแล้วพอส่งเข้ามาเนาะเราก็กดใส่รหัสเลยเลยครับแล้วต่อไปนะครับมันจะเป็นกำหนดรหัสผ่าน6หลักรหัสนี้นะครับผมนะเพื่อนๆจำไว้ให้ดีๆเลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็ทำการใส่ไปเลยนั่นเองนะครับเป็นรหัสอะไรก็ได้นั่นเองทุกคนใส่ไปเลยนั่นเองครับแล้วคราวทีนี้เขาจะให้ขึ้นนะครับก็คือจะเขียนไปว่าประมาณแบบที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับผมนะที่อยู่สำหรับการทำงานเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกรอกไปได้เลยได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วต่อมานะครับผมนะมันก็จะเป็นอารมณ์พวกรายได้อะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ กรอกไปได้เลยได้เลยนะครับพอกรอกเสร็จแล้วนะครับผมเราก็กดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วทีนี้มันจะมีพวกเกี่ยวกับสาขาเนาะก็เพื่อนๆสามารถที่จะกดสาขาอะไรก็ได้นะทุกคนสาขาใกล้บ้านก็ได้ หรือว่าเป็นสาขาที่แบบเพื่อนๆเรียนอยู่ที่ไหนก็เอาสาขานั้นก็ได้นั่นเองนะครับผมนะพอกดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทีนี้มันระบบก็จะให้ยินยอมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กดยินยอมไปเนาะแล้วสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือมันให้เพื่อนๆนะครับใส่เมลนะครับ แล้วทีเนี้ยรหัสนะครับจะถูกส่งไปที่เมลของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถเอารหัสที่ส่งไปที่เมลของเรามาใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือนะครับให้เรานะครับผมทำการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นที่ผมแนะนำเนาะก็คือจะมีอันที่ 1 แล้วก็อันที่2นะครับ อันที่ 2 จะง่ายสำหรับบางคนนะครับที่มีธนาคารอื่นแล้วนะครับ อย่างเช่นในรูปนี้ก็จะมีพวกกสิกรนะครับผมนะไทยพาณิชย์นะครับผมนะธนาคารกรุงไทยอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีรหัสหรือว่าคนที่มีแบบว่าธนาคารเหล่านี้นะครับ เราสามารถใช้ธนาคารเหล่านี้ ยืนยันตัวตนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่มีนอนเราสามารถใช้เซเว่นก็ได้เหมือนกันได้นะครับ ก็คือเราก็กดไปเลยได้เลยนะครับ ที่เนี่ยมันจะเป็นเร็ว QR code เนาะแล้วเราก็ทำการบอกเอ้ยไปที่เซเว่นแล้วก็บอกว่าพี่ครับมายืนยันตัวตนนะครับผมนะแล้วเราก็บอกว่าจากธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับ ทีนี้มันก็เขาก็จะทำการตรวจสอบตุ๊ดๆเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยืนยันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และทีนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเขียนว่าอนุมัตินั่นเองนะครับ พอขึ้นอนุมัติเนี่ยแค่นี้จบแล้วทุกคนต่อไปนะครับผมนะก็คือเรานะครับจะต้องทำการดำเนินเข้าสู่ระบบต่อนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่รหัสที่เราได้ใส่ไว้ตอนแรกเพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับผมแล้วทีนี้เขาก็จะขึ้นคำว่าสแกนใบหน้านั่นเองนะครับสแกนใบหน้าตัวนี้ทุกคนต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับก็คือสมมติว่าใครที่เลือกวิธีการที่แบบว่าผ่านเซเว่นหรือว่ายืนยันตัวตนผ่านเซเว่นอ่ะมันจะง่ายกว่าเนาะเพราะว่าหน้าเราจะอัปเดตนั่นเองนะครับโอเคครับนะก็วิธีการสมัครนะครับผมก็ได้อัปเดตไว้แล้วเนาะก็ทำตามวิธีที่ผมพูดได้เลยนั่นเองนะครับผมนะแนะนำเนาะการยืนยันเนี่ยแนะนำยืนยันผ่านเซเว่นเนี่ยบอกเลยว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะครับผมนะเพราะไม่ต้องไปติดปัญหาเกี่ยวกับการสแกนหน้าอะไรต่างๆ เลยนั่นเองนะครับพอเราได้โค้ดมาเสร็จจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องมากรอกโค้ดที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับนี่แลกไอเทม BBL นะครับผมนะนี่เห็นปะสมัคร mobile banking นู่นนี่นั่นนะครับผมนะเราต้องมากรอกโค้ดแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือนไอ้โค้ด M150 แหละแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สามารถใช้ได้เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสามารถแลกโค้ดได้ในวันที่ 11 กันยาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้โค้ดมาแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับผมวันที่ 11 กันยาปุ๊บเราสามารถใส่โค้ดแล้วเราก็รับตราอัญเชิญ skin ได้เลยนั่นเองนะครับ skin นะครับมีทั้งหมด 3 skin นะครับสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็ยังไงใครที่ยังไม่ได้สมัครเลยนะครับก็ดูขั้นตอนนี้เราก็ไปสมัครได้นะครับผมไม่ต้องเสียเงินสักบาทเนาะแต่อาจจะเสียเวลานิดนึงแล้วกันนะครับแต่ก็ได้ skin ถาวรนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.